Turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Down the
สวัสดีชาวแบงค์ทุกคนนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน AUG A3 Hybrid Man นะครับก็เป็นปืนเขาเรียกว่าปืนแชมป์โลกนั่นเองนะครับลายนี้สวยมากอันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับผมเข้าไปเล่นนี่ผมติดใจเลยนะฮะแรกๆก็จะแบบกะจะซื้อมาเล่นเฉยๆนะครับไม่ได้อาจจะมาแบบ มาเล่นให้ดูอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าคือแบบเล่นแล้วผมติดใจอ่ะแม่งลายสวยจริงนะครับ คือจะซื้อไว้เนี่ยจะซื้อไว้อีกอยู่นะฮะเหลืออยู่ประมาณ 3,600 แคทนะครับก็จะซื้ออยู่นะครับผมโอเคเรามาดูลายปืนกันก่อนลายปืนคร่าวๆนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มีตัวเฮดแล้วก็มีรูป เขาเรียกว่ามีรูปเกาะใช่ไหมมีรูปเกาะนะฮะอยู่ ปลายหลังปืนนะโอเคเรามาดูค่าสเปคกันก่อนนะครับค่าสเปคเดิมๆเลยนะครับผม power 28 92 48 84อย่างนี้ฮะคือ power ไอ้พวกแบบค่า status อะไรเนี่ยเดิมๆหมดนะครับของ AUG นะครับก็มีแค่ตัวลายที่แจ่มแมวจริงๆนะครับผมโอเคเราไปดูกันในเกมเลยนะครับโอเคครับผมได้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับดูโหดูลายปืนสิครับผมเย็ดแค่โคตรสวยแบบดูเป็นเถื่อนๆเท่ๆไงไม่รู้นะฮะหล่อสัตว์รัสเซียเลยเราไปดูแบบว่าเอฟเฟกต์ปลายปืนมีอะไรไหมไม่มีนะครับผมแล้วก็ลำกล้องเย็ดแค่เป็นไงล่ะท่านแม่งสวยงามมาหล่ำแท้แล้วตะลึงเลยนะฮะหลายคนก็คงรู้นะอาจจะเล่นแล้วนะครับผมแต่แบบผมบอกเลยว่าได้อารมณ์มากๆเลยตอนซูมกล้องเนี่ย มาไปดูกันดีกว่า ผมเล่นไม่เก่งนะฮะต้องขออภัยนะผมอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายคนนะครับแหมมีระเบิดด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งสังเกตชิบหายเอ้ย ตายหาแล้วผมเนี่ยผมแพ้แบบด่านที่มันมีระเบิดไงไม่รู้ รู้สึกว่าผมระแวงอะฮะไม่รู้ว่าหลายคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่า แบบว่าด่านไหนมีระเบิดเงี้ยผมขี้ระแวงอะ โอ้ยยิงกันข้างบนไทยระนาวเลย ตรงนี้มีไหม ไอ้เหี้ยทำไมโล่งหนีวะ ปะโถเอ้ย ปะโถตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ไงนี่ไง โอ้โห ก้มก้มก้มไปก่อน เฮ้ยทำไมทีมเราคุมโซนยังวะเฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนนะฮะท่านผู้ชมระเบิดอีกแล้วนั่นไงนั่นไงผมเราไปอ้าวอีกแล้ว ไม่ได้ดั่งใจเลย เดี๋ยวแอบอุ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยอีสปอร์ต แหมจริงๆเนี่ยผมเป็นคน <laughs> เนี่ยผมไม่ชอบระเบิดตรงนี้แหละนะฮะมันเยอะมันเยอะนะฮะไม่เป็นไรแล้วก็สนใจเล่นไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แหมเข้ามันหาห้องยากนะฮะกว่าจะหาห้องได้นะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับไม่ได้ตอนกลางคืนนะครับผม อุ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้า Headhunter เนี่ยเอ้าบ้าจริงอ้าวชิบหายแล้วเพิ่งรู้เนี่ยผมก็ยิงแต่ตัวผมก็ว่าอยู่อ๋อ Headhunter โอ้บ้าจริงเลยน่าเขินเลยผมนี่เขินเลยมาเอาใหม่สิ อ๋อว่าแล้วไม่เป็นไรเปิดระเบิดแหละโอเคละ โอ Headhunter เราผมกล้าลุยฮะ อุ้ยโอ้โหหน้าหลุดเฉยเลยโถเอ้ย ยังไงโดดมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำ เอายิงไม่โดนอีก โอ้โหเหลาเลย <laughs> โอ้โห ไม่กล้าอักยิงเลย ยิงไม่โดนเอาโถอีดอก แหมมือสั่นมือสั่นระยิกจะยิกเลยไหนอะฮะคำอุ้ยขอยิงหน่อยเถอะ มีอีกไหมเอาระเบิดไปกินระเบิดบ้างสิ ไหน อุ้ย โอ้โหหน้าไปแล้ว ตามก้มก็ แตกแตกผมแตกผมแตกผมแตกก้มก้มก้ม เขาเรียกว่าตีตัวห่างครับผมมาตั้งหลักโอ้เรียบร้อยเลย โอ้โห ผมไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะฮะ กากเดนนี่หายเลย เอาใหม่เซเอาใหม่เซ เล่นอาร์คแชมป์เลยนะเว้ย เกรงใจกันหน่อยเกรงใจแชมป์โลกหน่อยเฮ้ย โอ้โห ปาระเบิดไปเอาชิบหายละ เอาเหี้ยโอ้โห เอาอยู่ไหนล่ะท่าน มาคำน้อยมาคำน้อยมาคำน้อยอยู่ไหน โอ้ระเบิดโอ้ยโอเคนะฮะก็อะไรประมาณนี้ผมมีไม่มีเอฟเฟกต์ตามตัวนะครับผมมีแค่เอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะฮะมีลายที่เท่นะครับแล้วก็ลำกล้องที่ย้อมมานะครับผมก็สวยงามอร่ามแท้นะครับผมก็เล่นได้ประมาณเท่านี้นะครับผมไม่ได้เล่นเก่งนะฮะก็เอามาให้ดูประมาณเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
คลิปจบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม กด sub ง่ายๆที่โลโก้นี้เลยครับ ฝาก 3 คลิปที่หน้าจอด้วยนะครับ เลือกดูกันเลย ขอบคุณครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย